เดือนพฤษภาคม ผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้เฮแน่นอน สิทธิประโยชน์ถึง เจ็ด สิทธิประโยชน์ด้วยกัน แถมยังจะมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านทุกคนเลยนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับเงินเข้านะครับในเดือนพฤษภาคมถึง เจ็ด สิทธิประโยชน์ด้วยกันนะครับหลายๆท่านนะครับได้รับทั้งหมดถึง เจ็ด สิทธิประโยชน์ด้วยกันเลยนะครับและหลายๆท่านนะครับก็รอคอยความหวังนะครับในการช่วยเหลือที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับเขาบ้างนะครับหลายคนก็ได้รับเงินเยียวยาไปบ้างแล้วนะครับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมาหลายคนแล้วเท่าที่ผมเห็นมานะครับก็ได้รับการช่วยเหลือกันก่อนใครเลยนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าท่านเนี่ยได้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยจะได้รับการพิจารณาก่อนใครเลยนะครับต่อไปนะครับจะพาไปดูนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับจะมีมาตรการช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องกับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถึงได้บอกว่าผู้ที่ถือบัตรคนจนได้เฮแน่นอนนะครับแนวทางมาตรการการช่วยเหลืออยู่ณขณะนี้นะครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการพิจารณานะครับถ้าหมดจากโควิดเมื่อไรนะครับหรือมีการกู้เงินนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีส่วนแบ่งนะครับที่ใช้ในมาตรการช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยถึงหลายแสนล้านบาทกันเลยทีเดียว นะครับได้แว่วๆมานะครับว่าประมาณ หกแสนล้านนะครับ หกแสนล้านบาทตรงนี้ก็จะนำเงินตรงนี้มาเฉลี่ยจ่ายในการช่วยเหลือให้กับพ่อพี่แม่ป้าประชาชนทั่วไปนะครับคือไม่ได้ช่วยเฉพาะผู้ที่ถือบัตรนะครับก็คือช่วยตั้งแต่คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วนะครับก็จะมีหลายกลุ่มนะครับอย่างเช่นในกลุ่มที่ผ่านมาก็คือลูกจ้างแรงงานที่ได้รับการเยียวยาไปแล้วคนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนเนี่ยก็จะอยู่ในวงเงิน หกแสนล้านบาทนี้ด้วยนะครับและก็จะมีกลุ่มอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกลุ่มที่ต้องได้รับการช่วยเหลือจากภัยแล้งอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับจะอยู่ในงบประมาณตัวนี้นะครับแล้วถ้ามีการพิจารณาขึ้นมาคนที่มีรายได้น้อยจำนวน สิบสี่ ล้านกว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณขณะนี้นะครับก็จะต้องได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเช่นกันนะครับก็จะมีส่วนแบ่งจากงบตรงนี้นะครับมาช่วยเหลือพวกท่านนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับเป็นตัวเงินเนี่ยเท่าไรยังไม่สามารถระบุได้แต่น่าจะเป็นตัวเงินที่มากกว่าที่เคยได้รับเมื่อปี หกสิบเอ็ด เมื่อปี หกสิบสอง ที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในช่วงพฤษภาคมในช่วงปีที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในเรื่องค่าเปิดเทอมบุตรต่างๆนะครับก็จะได้เพิ่มกันไปคนละห้าร้อยบาทแปดร้อยบาทอะไรอย่างนี้นะครับแต่ณขณะนี้ณตอนนี้นะครับในการพิจารณาเรื่องเงินเนี่ยที่จะช่วยเยียวยาสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่าจะเป็นตัวเงินสดนะครับในการพิจารณาการวิเคราะห์ของผมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเงินสดอย่างแน่นอนแต่จำนวนยังไม่ขอบอกนะครับเป็นหลักพันแน่นอนนะครับเป็นหลักพันแน่นอนนะครับอาจจะเป็น หนึ่งพัน บาทหรือ สองพัน บาทหรือ สามพัน บาทหรือ ห้าพัน บาท เท่ากับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการประกอบอาชีพนะครับลูกจ้างแรงงานต่างๆเนี่ยนะครับที่ได้รับกันไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งกลุ่มนี้มันจะซ้อนทับกันอยู่เพราะว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอาจจะเป็นลูกจ้างแรงงานด้วยเคยได้รับเงินตรงนี้ ห้าพัน บาท สาม เดือนมาแล้วก็น่าจะมีการพิจารณาในการ ตรวจสอบคุณสมบัติกันด้วยนะครับว่าใครที่เข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็น่าจะมีการ พิจารณาและมีการ ออกข่าวมาในช่วงหลังพระราชกำหนดที่ใช้ในการกู้เงินเนี่ยผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ขอให้พ่อพี่แม่ป้าทุกคนเนี่ยนะครับรอกันอีกหน่อยนะครับสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนทุกท่านทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังคลิปของนายเอกอยู่ณขณะนี้ก็ต้องขอบอกไว้ตรงนี้นะครับสำหรับใคร ที่รอคอยการลงทะเบียนนะครับใครที่รอคอยการลงทะเบียนก็ต้องให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตการณ์โควิดเนี้ยไปก่อนน่าจะมีการเปิดรับลงทะเบียนอย่างแน่นอนนะครับเพราะในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับจริงๆจะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนมีนาคมนะครับแต่มันเกิดวิกฤตการณ์เสียก่อนนั่นเองนะครับก็เลยหยุดชะงักกันไปในเรื่องของการรับสมัครนะครับผู้ที่จะมาถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ให้รอกันหน่อยนะครับก็ขอสรุปไว้สองเรื่องแต่เพียงเท่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมเงินเข้าไปและเรื่องของการเปิดรับสมัครผู้ที่จะมาสมัครถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับก็ขออ่า บอกไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสองเรื่องนี้นะครับแต่เดี๋ยวในเดือนพฤษภาคมก็ได้เฮเหมือนกันนะครับมีเจ็ดสิทธิประโยชน์นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในช่วงวันต่างๆในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะได้รับเงินเข้าในบัตรเท่าไหร่กันบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ ในช่วงวันที่หนึ่งนะครับก็จะมีค่าต่างๆที่เข้าให้มาก็คือ ซื้อสินค้านะครับสองร้อยและสามร้อยบาทอันนี้ได้เป็นประจำอยู่แล้วในทุกๆเดือนสำหรับเดือนพฤษภาคมก็จะได้สองร้อยและสามร้อยบาทสองร้อยก็จะได้สำหรับผู้ที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น และสามร้อยก็จะได้สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น นั่นเองนะครับตรงนี้ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเอาไปรูดซื้อสินค้าตรงนี้ช่วยเหลือได้เยอะนะครับค่ามาม่าปลากระป๋องเนี่ยก็อยู่ได้หลายสัปดาห์นะครับบางคนอาจจะอยู่ได้เป็นเดือนนะครับตรงนี้ก็ถือว่ายังมีการช่วยเหลือให้กันอยู่นะครับในการเข้าไปซื้อของตามร้านค้าต่างๆตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับก็ขอให้รักษาระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ Social Distance นะครับก็ ให้ใส่แมสใส่อะไรไปด้วยนะครับตรงนี้อาจจะมีคนเข้าไปรูดซื้อสินค้าในช่วงวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็ต้องคอยระมัดระวังตนเองกันด้วยนะเอกเป็นห่วงนะครับในช่วง วันที่หนึ่งก็จะมีเรื่องของค่าเดินทางเข้ามาด้วยอีกห้าร้อยบาทหลายท่านหลายคนก็บอกว่าไม่เคยได้ใช้เลยเงินไอ้ตรงค่าเดินทางตรงนี้แต่ว่าหลายคนก็ใช้กันเป็นประจำนะครับตรงนี้ก็ กำลังจะมีการพิจารณาอยู่นะครับว่าจะมีการตัดออกหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นงบประมาณตรงส่วนอื่นนะครับหรือจะชดเชยเงินไปให้เป็นเงินสดต่างๆอะไรตรงนี้นะครับก็ต้องรอนะครับ ในการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของเงินที่สามนะครับก็จะเป็นเงินค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับก็จะเข้ามาในช่วงนี้แหละนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมก็จะช่วยเนี่ยสามเดือนก็คือสี่สิบห้าบาทนะครับก็จะมีเงินเนี่ยโอนเข้ามานะครับแล้วก็เป็นเงินสดนะครับไปเป็นส่วนลดนะครับในการช่วยเหลือเรื่องค่าซื้อก๊าซนะครับตรงนี้สิบห้าบาทนะครับต่อเดือนก็ได้รับไปสามเดือนสี่สิบห้าบาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสำหรับเรื่องของค่าซื้อก๊าซหุงต้มตรงนี้นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเข้าในวันที่ สิบห้า นะครับ ก็คือเรื่องของเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด ห้าร้อย บาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีตารางให้ดูด้วยนะครับว่าใน คนที่รูดซื้อสินค้าราคาเท่าไหร่และมีคนที่เติมเงินเข้าในบัตรเนี่ยจะได้เงินคืนในเดือนนี้เท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ใช้ในเดือนที่ผ่านมานะครับวันที่ สิบแปด ก็มีเงินเข้า สอง อย่างนะครับ ก็คือค่าน้ำประปานะครับ แล้วก็ค่าไฟฟ้านะครับ ค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต่อครอบครัว และก็ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครอบครัวนะครับ ก็ อันนี้จะเป็น หัวหน้าครอบครัวหรือคนที่ลงทะเบียนไว้ก็จะได้รับเงินตรงส่วนนี้ แต่จะต้องจ่ายไปก่อนในเดือนที่แล้ว ในเดือนพฤษภาคมจะเป็นค่าน้ำประปาที่จ่ายไปในเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ สำหรับ เงินค่าประปาและค่าไฟฟ้าสำหรับเดือนเมษายนก็จะมาโอนให้ในเดือนนี้เดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับ ค่าไฟฟ้าก็เช่นกันนะครับ ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ ทางการไฟฟ้าก็มีส่วนลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ต้องไปจ่ายกันนะครับ ก็ต้องรอให้ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมก่อนนะครับ จะมี การคำนวณออกมาว่าท่านเนี่ยจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ อย่างของนายเอกเนี่ย เสียค่าไฟเพิ่มมาเป็นพันเลยนะครับ สำหรับเดือนนี้อยู่บ้านมากเลยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟกันเยอะมากๆ ก็เสียเพิ่มมาเป็นพัน และไปจ่ายที่การไฟฟ้าเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งจ่ายนะครับ ก็รอให้ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมก่อนนะครับ การไฟฟ้าเขาจะคำนวณให้ว่าเราเนี่ยจะต้องจ่ายเท่าไหร่แต่จ่ายน้อยลงไปครึ่งหนึ่งแน่นอน เพราะว่าเขาจะมีการชดเชยและลดค่าไฟฟ้าให้แต่ละบ้านก็จะไม่เท่ากันนะครับ เพราะจะคำนวณจากเดือนกุมภาพันธ์และคำนวณจากเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับ ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ในเดือนเมษายนนั่นเอง ก็ถือว่าได้ช่วยลดค่าไฟฟ้ากันไปอย่างมากมายนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็บอกว่าโอ้โห ค่าไฟฟ้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อยสามสิบ บาทเนี่ยมันไม่มีหรอกบ้านไหนก็ใช้เกินอยู่แล้วนะครับ อ่า จริงๆมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่บางบ้านนะครับใช้ไม่ถึงก็มีนะครับ แต่จริงๆแค่เปิดไฟหน้าบ้านไว้ทุกคืนทุกคืนก็น่าจะเกิน สองร้อยสามสิบ บาทแล้วนะครับ นายเอกคาดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็มีหลายท่านท้วงติ่งเข้ามานะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตารางที่บอกว่าถ้ามีเงินแวตเข้ามาเนี่ยท่านก็จะรู้ได้อย่างไรว่า ท่านใช้เงินไปเท่าไหร่ สมมติท่านใช้เงินในบัตร หนึ่งร้อย บาทเนี่ยมันจะได้คืน ห้า บาท ถ้าใครที่รูดซื้อสินค้า สามร้อย จะได้รับคืน สิบห้า บาทนะครับ เงินในบัตรมันก็จะเป็นเศษขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเศษตรงนี้มันครบ หนึ่งร้อย บาท ท่าน ท่านถึงจะกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ เพราะว่าตู้ เอ ที เอ็ม มันกดได้แบงค์ร้อยนะครับ แบงค์ห้าสิบ มันกดไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครที่อยากจะได้ห้าร้อยบาทท่านก็ต้องเติมเงินเข้าไปในบัตรน่ะ หนึ่งหมื่น บาทท่านถึงจะได้รับห้าร้อยบาทแต่จริงๆแล้วมันไม่มีใครได้ถึงห้าร้อยบาทหรอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้กันห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทอย่างนี้นะครับก็ตรงนี้ก็ขอแจ้งไว้นะครับสำหรับเรื่องเงินคืนภาษีนะครับหลายท่านก็ยังสงสัยกันอยู่นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นเงินพิเศษเฉพาะผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะเข้าในวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอะไรประมาณนี้นะครับก็มันแล้วแต่นะครับว่าใครที่เคยได้วันที่เท่าไหร่ก็จะได้วันนั้นไปตลอดนะครับสำหรับเงินเฉพาะผู้สูงอายุถ้าผู้สูงอายุที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทจะได้ห้าสิบบาทนะครับถ้าผู้สูงอายุคนนั้นแจ้งไว้ว่ารายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทก็จะได้เข้าเนี่ยหนึ่งร้อยบาทครับ แต่จะได้เข้าไม่ตรงกันทุกคนและไม่ได้ทุกคนนะครับอันนี้เงินสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นเงินสะสมในบัตรเนี่ยนะครับก็ต้องขอแจ้งกับพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินคืนภาษีเงินของผู้สูงอายุบางทีเข้ามาห้าสิบบาทหรืออะไรเงี้ยท่านไม่ต้องรีบใช้ให้หมดก็ได้นะครับถ้าไม่ใช้หมดมันก็เก็บทบทวนกันไปนะครับเก็บไว้เป็นเงินออมได้นะครับเพื่อ รวมๆกันเมื่อครบหนึ่งร้อยบาทท่านถึงจะกดขึ้นมานะครับกดออกมานั่นเองนะครับตรงนี้ไม่มีการดึงคืนกลับนะครับถ้ามันพ้นเดือนพฤษภาคมไปแล้วท่านจะไปกดเดือนมิถุนาก็ได้ท่านจะไปกดเดือนกรกฎาก็ได้นะครับเงินตรงนี้ไม่มีการดึงคืนเพราะเป็นเงินของท่านนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องของ call center นะครับใครที่มีข้อสงสัยใดๆที่อยากจะสอบถามนะครับก็ให้โทรไป ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ สอง สาม สี่ ห้า ถ้าอยากคุยกับ อ่าเป็น call center ที่เป็นคนนะครับก็ให้กดแปดนะครับผมเคยได้โทรสอบถามไปแล้วในช่วงที่สับสนกันในเรื่องของเงินห้าร้อยบาทอะไรตรงเนี้ยเมื่อเมื่อตอนช่วงสิ้นปีนะครับก็มีการสอบถามไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ถ้าจะคุยกับคนนะครับจะคุยกับคนไม่ใช่ระบบตอบรับก็ให้กดแปดนะครับเมื่อกดเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็จะมีพนักงานคอยตอบคำถามของท่านในทุกๆเรื่องนะครับเช็คยอดเงินได้ด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปในระบบเนี่ยนะครับก็จะมีการสอบถามเยอะเหมือนกันนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าเวลาโทรไปที่นี่นะครับก็จะมีการสอบถามว่าท่านเป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือเป็นตัวปลอมแอบอ้างมาอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับ call center นะครับใครที่สงสัยเรื่องอะไรต่างๆเพิ่มเติมจากที่ดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับก็สามารถโทรไปได้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับในเรื่องของเงินที่จะเข้ากันนะครับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับกันในเดือนพฤษภาคมนะครับก็ขอทุกท่านเตรียมตัวเตรียมใจนะครับสำหรับชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนอย่างเช่นพวกเรานะครับรายได้น้อยอยู่แล้วนะครับแล้วยังมาเกิดวิกฤตการณ์นะโคโรนาโรคระบาดอันนี้อีกนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี นายเอกอยู่ติดตามนายเอกอยู่นะครับฟังกันมาเป็นปีแล้วนะครับอันนี้ก็เดือนนี้ผมก็จะครบหนึ่งปีในการทำช่องนี้เข้ามานะครับในเรื่องของบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ยังติดตามนายเอกมาอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับบางคนก็โทรมาหาบ้างนะครับบางคนก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาบ้างก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะครับ
สิทธิ์เนี่ย แต่ละกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งถึงกลุ่มที่สี่มีจำนวนมากซึ่ง
สำหรับวันนี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้
จะทำให้การตรวจสอบของผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยที่รับผิดชอบโดยตรงไม่เพียงพอทั่วถึงก็ ให้คลังจังหวัดเนี่ย พิจารณามอบหมายนะครับ
กับทุกท่านทุกคนนะครับฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับขอให้ทุกท่านสู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ
บุคคลนะครับ ซึ่งเรียก
สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ